จะพามาอ่านแปลนพื้นกันสวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะ อาจจะแบบ เล็กนะคะนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆซูมเข้าไปนะคะว่าเราจะเริ่มต้นดูจากอะไรบ้างนะคะอันนี้เราจะเริ่มต้นดูจาก ตัวที่เป็น grid line นะคะ อันนี้เรียกว่า grid line นะ grid line A B C D E แล้วก็ 1 2 3 4 5ซึ่งจะเป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเลขนะคะ เวลาเราคุยเรื่องแบบนะคะ หรือ grid line ไหนเราก็จะเรียกนะคะ A 5 A 4 A 1นะคะ แบบนี้ เราก็จะมาดูที่ grid line นั้นนะคะทำให้เราคุยเรื่องแบบกัน ได้ง่ายและเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เราจะดูขนาดของบ้านหลังนี้นะคะว่า แต่ละช่วงเสาเบเนี่ยที่เขาเรียกว่าเบแต่ละช่วงเสาอ่ะมันมีความยาวเท่าไหร่นะคะ2เมตร3เมตร3เมตร4เมตรนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น4เมตร4เมตร3เมตร2เมตรนะคะ ก็คือ12คูณ13นั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ลองมาดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะ อันนี้ขึ้นไปนะคะ มีบันไดนะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงนะคะ สัญลักษณ์ แล้วระเบียงนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่า เป็นพื้น เป็นระเบียงนะคะ ซึ่งเป็น F3 นะคะ ความสูงนะคะ อันนี้ F3 อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ขออภัยนะคะ มีเป็น F3 แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นบอกระดับพื้นนะคะ บวก 0.90 ก็คือระดับของ พื้นตัวนี้นะคะ ระเบียง ซึ่ง finishing แล้ว finishing ก็คือปูกระเบื้องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ 90 เซนนะคะ ตัวหลัง C3 ก็จะเป็นในส่วนของ ฝ้านะคะ C3 ซึ่งจะมีในคลิปนะคะ ซึ่งบอกว่า C3 เนี่ยระบุเป็นอะไรนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผนังเราสามารถดูจากรายการประกอบแบบได้เลยนะคะ ตัวประตูนะคะก็จะเป็นประตูบานเปิดออกคู่นะคะ ถ้าเราอยากทราบขนาดกว้างยาวสูงนะคะ แล้วก็วัสดุเราก็สามารถไปดูได้ที่แบบขยายประตูหน้าต่างนะคะ ในหน้า สารบัญนะคะ จะบอกว่าอยู่แผ่นที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนะคะ เดินเข้ามาเป็นห้องโถง ก็จะอีกเป็นบอกชนิดของพื้นนะคะ ความสูงของพื้นอันนี้ก็คือ 1 เมตรนะคะ step จะต่างกับระเบียงนะคะ step จะต่างกัน แล้วก็ จบงานเหมือนกันนะคะ ปูกระเบื้องเสร็จอะไรเสร็จก็คือ 1 เมตรนะคะ ในส่วนของแบบ แต่ในส่วนของช่างเขาจะต้องลดทอนหมายความว่าสมมติว่า 1 เมตรใช่ไหมคะ ก็ต้องลบพื้น การปูกระเบื้องประมาณ 5 เซนลดระดับไปนะคะ แล้วก็ลดระดับของพื้นเทอีก 10 เซนก็จะเป็นระดับหลังคานเขาก็จะเซตระดับหลังคานนะคะ ไว้ที่ ที่ลบแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่คะ15นะคะสมมุติว่าระดับหลังคาอยู่ที่1เมตรเขาก็จะลบออก15เป็น85เซนอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือการสมมตินะคะแต่บางคนถ้าคานเราต้องการ บ้านความสูงที่1เมตรนะคะเราไม่ต้องทำคาน1เมตรก็ได้หรือจะทำคาน1เมตรก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับ การใช้งานวัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้านนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคาน40เราก็ยกขึ้นแล้วก็ก่อด้านล่างเอานะคะอันนี้ก็ การก่อด้านล่างนะคะถ้าก่อบนพื้นอาจจะทำให้พื้นทรุดได้เราต้องมีคานล่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตามความเหมาะสมของแต่ละหน้างานด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นห้องนอนห้องครัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นการอ่านแบบคร่าวๆเนาะที่ นำ มาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะคะฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะเนื้อหาเหล่านี้นะคะสามารถติดตามได้นะคะที่ หนังสือนะคะที่หนังสือ ที่ขึ้นด้านบนนี้ได้เลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยสวัสดีค่ะ